ขอถวายความเคารพมายังพระเถรานุเถระ เจริญพรท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน เมื่อวันที่สิบเก้าเมื่อวันที่สิบเก้า พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันเพ็ญเดือนสิบสอง ตาม พิธีของวัดสุทัศน์ซึ่ง สมเด็จพระอาริวงศาคตญาณสมเด็จพระสมเด็จพระสังฆราช พระนามเดิมว่าแพร พระนามชายาวติสะเทวะมหาเถระ พระองค์ได้ประกอบพิธี พุทธภิเษก หล่อพระพุทธรูปหล่อพระกริ่งพระชยวัตร และพระอื่นๆเรียกว่าเป็นวัตถุมงคล ในวันเพ็ญเดือนสิบสอง พระองค์ก็จะประทานน้ำพระพุทธมนต์ โดยการ ประทานการประพรม แล้วก็ให้พระคณาจารย์ที่มานั่งปรกบริกรรม ได้อาบน้ำพระพุทธมนต์ให้แก่ประชาชน ที่มาร่วมงาน พิธีนี้ก็สืบต่อเนื่องกันมา เรียกว่าเป็นประเพณีวัดสุทัศน์เลยก็ว่าได้ในบางปีนี่ อาจจะมีการ พุทธภิเษก ในการหล่อพระสามวันสามคืนก็มี เท่าที่อาตมาภาพได้มาอยู่วัดสุทัศน์นี้ ก็หลายครั้งนะ สามวันสามคืนนี่ ตั้งแต่เป็นสมณเณรนี่ เพลียเลยก็แล้วกันท่าน ขนข้าวขนของ ก็สืบเนื่องกันมาจนถึง พระเดชพระคุณเจ้าสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ จนถึงปัจจุบันก็แล้วกันเอา ก็ทำสืบเนื่องกันมา แต่ ภาพที่ท่านเห็นนี้ เป็นพิธี พุทธภิเษก พระเครื่องบูชา เรียกว่าพระพุทธปรมัตถสมาธิเพชร สมาธิสมาธิเพชรก็คือสมาธิเพชรแปลว่านั่ง นั่งอะไร ขัดขัดขัดสมาธิเพชรสมาธิเพชร ไม่ใช่สมาธิราบ เป็นพระเนื้อผง เอ่อเนื่องจากว่า ได้ไปพบ รูปหล่อ สมเด็จพระวันรัตแดง อดีตเจ้าวาดองค์ที่สาม ซึ่งอยู่ที่โต๊ะหมู่บูชา ของคณะแปดที่อาตมาภาพอยู่ แต่ว่าตอนนั้นหลวงพ่อ ยันโพธิรูปเก่าโน้น มรณภาพไปแล้วแล้วก็ รูปใหม่นี้ไม่ได้เอามาตั้งบูชา อยู่ในห้องอีกห้องหนึ่ง ก็ควรจะบูชาอีกห้องหนึ่งเป็นห้องเล็กๆ ไปเจอเขาแล้วก็นึกได้ ว่าตอนเป็นเลขานุการวัดสุทัศน์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เนี่ย มีพระรูปหนึ่ง ชื่อว่าพระพานิช แต่ทางวัดนู้นวัดโพธินิมิตเขาเรียกพระตีพระตี ถ้าเป็นท่านเป็นพระ มีเชื้อสายจีน ท่านก็ชอบค้นคว้าเอกสารวันหนึ่งท่านก็ นำเอกสารจากหอสมุดแห่งชาติ มาถวายอาตมา แล้วตอนนั้นถ่ายจากไมโครฟิล์ม ไมโครฟิล์มก็คือ มันเป็นสีดำกับสีขาว ไมโครฟิล์มก็เล็กๆแต่ไปขอเขาถ่ายนะฮะ ท่านพยายามถ่ายมาให้แล้วก็ไม่รู้จักกันเลยแล้วก็พบเรื่องราวอะไรต่างๆเกี่ยวกับวัดสุทัศน์เกี่ยวกับสมเด็จพระวรรัตน์แดงพระวรรัตน์แดง เกี่ยวกับเอ่อ พระสุนทรีวาณี ที่ท่านทั้งหลายได้ประจักษ์ข้อมูลในข้อเขียนของอาตมา เรื่องประวัติ พระสุนทรีวาณีโดยพระเทพปฏิภาณวาทีวัดสุทัศน์เทพวราราม มีทั้งภาค ประสบการณ์วิชาการ ตอนอ่านก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากท่าน แต่ว่าต่อมาในข้อเขียนนั้นก็มีความจำเป็นต้องใช้คาถา ก็ลองไปอ่านดูนะฮะประวัติพระสุนทรีวาณีโดย พระเทพปฏิภาณวาทีวสุทัศน์เทพวารารามแต่ความจริงเขียนไว้ก่อนแล้วล่ะ แต่ใน Google เวลาที่นะฮะ ประวัติเราเปลี่ยนเนี่ยเขาจะเปลี่ยนให้หรือ Wikipedia เขาจะเปลี่ยนให้เราเสร็จโดยไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยท่าน อาตมาก็งงๆว่า อะไรอยู่ดีๆก็มีคนมาบอกว่า ท่านคุณ วิกิพีเดียเอาประวัติท่านไปขึ้นนะบอกเอ้า แล้วเขารู้ได้ไงเขาบอกเอ้า คนดังก็ไปทำประวัติเองนะแล้วก็จะเปลี่ยนข้อมูลเพิ่มเพิ่มให้ แล้วก็จริงเวลาเราเราได้รับถวายรางวัลรางวัลมีอะไรต่ออะไรนะ ยกไว้งานก่อสร้างนะฮะ ก็จะลงให้ ก็แปลกๆเหมือนกัน อาตมาก็ได้ทำด้วยใจนะเขารู้ได้ยังไง แต่ว่าเรื่องพระสุนทรีวาณีนี้ก็ จำเริญพระคาถาเขาได้จำเริญพระคาถา แล้วก็ปรากฏว่าอาตมาเป็นเลขานุการวัดก็ เอ่อใช้ทั้ง เป็นอะไร คำขึ้นกรรมฐาน ก็ไปหาคำขึ้นกรรมฐานโบราณมา แล้วก็นำพระคาถาสุนทรีวาณีและนำคำถวายตัว ซึ่งเคยเคยเคยเรียนพระอภิธรรมเคยเรียนกรรมฐานมา ช่วงสั้นๆ ก็นำมา ให้ญาติโยมวัดสุทัศน์ได้ ได้เจริญกรรมฐาน โยมก็มีความสดใสมีความสดชื่น จิต เอ่อเป็นปัญญา ต่อมาก็รึกได้ว่าเรา เจริญพระคาถาสุนทรีวาณี ก็มีภาพ หล่อพระทำเหรียญพระสุนทรีวาณีดีกว่า เพราะเหรียญเก่าที่ทำกันมาก็หายากแล้ว แพงแล้ว ก็เลยต่อเมื่อปลายปีสองพันห้าร้อย สามสิบสี่ ก็สร้างเหรียญพระสุนทรีวาณี ไม่มีปัจจัยหรอกท่าน สร้างบวกบวกไปกับ กับท่านเจ้าคุณถนอมเนี่ยวัดสุทัศน์พระคณาจารย์เนี่ยท่านไม่รู้หรอกฮะ เราเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์นี่ เป็นฝ่ายอะไรฮะจัดงานก็ แกะพิมพ์ ทั้งนี้ทั้งนี้เพื่อว่าสองพันห้าร้อยสามสิบห้า จะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จ พระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวง ตอนนั้นยัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยังรัชกาลที่เก้ายังทรงพระชนอยู่ ก็แอบแอบ เขาเรียกแอบแอบสร้าง เราไม่บอกให้รู้หรอกฮะ แล้วมาปรากฏทีหลังบอกเอาเอางั้นเลยบอกครับ แล้วก็ถวายพระท่านไป แล้วก็แบ่งเอาไว้ส่วนหนึ่ง ตอนนี้ที่อาตมาก็ไม่เหลือแล้ว เพราะฉะนั้นมาก็สร้างมาเรื่อยๆเป็นเนื้อผงบ้างเนื้อดินบ้าง เป็นเอ่อเหรียญบ้าง ก็ โยมมามาขอก็ บริจาคปัจจัย ถวายถวายถวาย ไม่ถวายขอเฉยๆก็ให้นะ อาตมาถือว่าการสร้างพระนี่ เอ่อ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังจำว่า สร้างให้ดี มีเข้าไว้ใช้ให้เป็น นี่เป็นความตั้งใจของอาตมา สมัยก่อนเนี่ยเป็นพิเจ้าพิธีว่าเจ้าเจ้าพิธีเราเป็นผู้จัดการก็แล้วกันท่าน แต่ตอนนั้นเป็นเลขาวัด มาดูพิธีสิ ดูพระสงฆ์องค์เจ้าดูพระคณาจารย์ ก็เกิดความคิดสามคำเนี่ย บอกญาติโยมว่าสร้างให้ดี มีเข้าไว้ใช้ให้เป็น สร้างให้ดีเป็นหน้าที่ของพระ อย่าลืมว่าการสร้างพระพุทธเจ้า สร้างชุยๆไม่ได้ไม่ใช่ตุ๊กตา ต้องรู้จักขนบธรรมเนียมประเพณีพิธีกรรม อย่าลืมพุทธเจ้าไม่ใช่ตุ๊กตาถ้า เอ่อ สร้างไปแล้วเนี่ย ไม่มีองค์คุณสามประการคือเมตตาแคล้วคลาดคงกระพัน ถือว่าทำลายพระพุทธเจ้า ถือว่าทำลายพระคณาจารย์ท่าน พระพุทธเจ้าไม่ใช่ ไม่ใช่เราตั้งเป็นเอ่อรูปปั้นรูปเหมือนธรรมดานะท่านพระโธ ต้องเมตตาแคล้วคลาดคงกระพันและต้องให้เขารู้ว่าเขาอธิษฐานอะไรอธิษฐานอะไรอิชิตังปฏิตัง ตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา แปลว่าอะไรปรารถนาสิ่งใดอะไรขัดข้องให้พ้นความขัดข้อง อะไรต้องประสงค์ให้ได้สิ่งต้องประสงค์ เหมือนดังจันทร์เพ็ญเด่นดวงเต็มวงเหมือนน้ำเปี่ยมสงสองฝั่งคงคา เหมือนแก้วมณีที่เนรมิตบันดาลศักดิ์สิทธิ์สมปรารถนาลาภยศสรรเสริญสุขเพลินอุราอาโรคยาโรคายามี เพราะฉะนั้นขอให้ พระสงฆ์เจ้าทั้งหลายเนี่ยเข้าใจตามนี้ เพราะในการที่มีพิธีกรรมแล้วก็ ท่านเจ้าคุณเรียกว่าท่านเจ้าคุณถนอมกันแล้วกันท่านท่านเป็นเจ้าคุณชั้นราชแล้วล่ะ ท่านก็ดูชื่อในนี้กันแล้วกัน เพราะท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ เป็นพระราชาชั้นราช เราก็มั่นใจสิท่าน เพราะนี่เป็นสายตรงเอาว่ากันตามตรงนะฮะ ว่ากันจริงๆอาเฉพาะ วัดสุทัศน์นะฮะ ก็คือสมเด็จพระสังฆราชแผ่ เจ้าคุณศรีเขาเรียกศรีสน พระราชมงคลมุนี แต่ครับมักจะเรียกชื่อเดิมว่าศรีสน เจ้าคุณศรีสนนี่เป็นมหาปริญญาแต่มีเจ้าคุณศรีอีกรูปหนึ่งศรีเจ้าคุณศรีสยาน เถระเจ้าคุณประหยัด สมเด็จพระสังฆราชแผ่ จะมีลูกศิษย์ในสายวสุทัศน์นอกนั้นก็เป็นศิษย์ไม่เอกเท่าไหร่ เขาเรียกครูพักลักจำไม่มุ่งมั่น ท่านเจ้าคุณถนอมนี่เป็นสายของเจ้าคุณศรีสัตยาน ตั้งแต่สองตั้งเรื่อยมาท่านเพราะทำพิธีกรรมเป็นผู้ดูแลพิธีกรรมลงอักขระเลขยันต์ และถือว่ารู้จักพระคณาจารย์เยอะเยอะ อาตมาว่าคนที่รู้จักพระคณาจารย์เยอะเนี่ยนะพระที่รู้จักพระคณาจารย์เยอะเนี่ย เออ ท่านเจ้าคุณถนอมเนี่ย รู้จักเยอะและเป็นที่โปรดปรานของพระคณาจารย์ และจากนั้นก็ถ้าปัจจุบันนี้นะ สมเด็จพระพระมหาราชมงคลมุนีเนี่ย ที่เราสมเด็จธงชัยเนี่ยรู้จักเยอะ เพราะว่ามาวัดสุทัศน์ทีไรเนี่ย ท่านก็มา เอ่ออะไรก็เรียกอะไร ครอบครูตอนนั้นท่านจะเป็นมหาปริญญาหนุ่มๆหล่อๆใช่ เราเรียกหลวงพี่หลวงพี่แก่กว่าอาตมา กี่ปีไม่รู้สี่ห้าปีมั้ง ก็ไม่นึกว่าวันหนึ่งท่านจะเป็นคณาจารย์นึก เอ๊ะหลวงพี่เขามาทำไม เขาน่าจะไปสายวิชาการสายปกครองอ้าว เดี๋ยวมาวันดีคืนดีเป็นพระคณาจารย์ซะแล้ว เอาคน คนแล้วเขาเรียกมีว่า เรามองแค่ใจชอบแต่ความจริงเขาเรียกมีวาสนากับ คาถาอาคมเราไม่ใช่อาคมแบบนอกศาสนานะท่านนะ อาเฉพาะท่านยังคุณถนอมก็แล้วกัน ท่านก็เป็นสายสังฆราชแพ้เพราะฉะนั้นอาตมาจะ ทำอะไรก็ต้องให้ อาตมาเรียกลงนั้นหนอม เดี๋ยวจะเป็นเนรละ ลงให้หน่อยลงให้หน่อย ทำมาให้หน่อย ส่วนเรื่องพิธีกรรมเดี๋ยวผมทำเอง หลวงน้าเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ผมพระศักดิ์ศรี ที่ท่านก็บอกก็ทำเองก็เป็นเนี่ยบอกไม่เป็นทุกอย่างนะ อายุไม่มากนะ ศีลสมาธิฌานสมาบัติสู้พระที่ เรียนมาโดยตรงไม่ได้ก็ถือว่า ท่านเจ้าคุณถนอมเนี่ยเป็น ในสายวิสุทธัตเป็นองค์สุดท้าย แต่ว่าไม่ได้ เรียนจากสมเด็จพระสังฆราชแพรนะแต่ท่านจะรู้ทุกอย่างเพราะท่านมีความเคารพในตำรับตำรา คราวนี้ อาหารท่านดูรูปสมเด็จพระราชแดงอาตมาก็อ่านมานาน ว่าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่รัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีศรัทธาจะศรัทธาอย่างไรเนี่ย บางเรื่องเป็นเรื่องที่เล่าไม่ได้ อาตมาก็บอกพระสงฆ์ ตามตรง ว่าเป็นเรื่องที่เล่าไม่ได้ ว่ามันเอ่อแต่ว่าให้ให้ทราบเข้าใจว่า สมเด็จพระวันรัตแดงเนี่ย อดีตเจ้าวาด รูปที่สามเนี่ยจะเรียกว่าองค์ก็ได้ท่าน ถ้ามี ถ้ามีองค์ประกอบครบ เป็นนักปกครองที่เชี่ยวชาญ เป็นคณาจารย์ขมังเวท เป็นนักเทศน์ที่เก่งกาจ เป็นนักปราชญ์ที่แตกฉาน เป็นพระวิปัสสนาจารย์ที่ไม่โอ้อวด เป็นนักบวชที่มรณภาพคาผ้าเหลือง องค์ประกอบของท่านครบถ้าใครอยากจะรู้ประวัติก็ ว่ากันทีหลังจะยืดยาวไป แต่ครั้นเมื่ออาตมาเอ่อเห็นรูปเห็นรูป เอ่อความจริงน่าจะมีที่คณะหกสักองค์หนึ่งนะแต่ไม่ เคยเคยเชิญเชิญอยู่เหมือนกัน จะเป็นเนื้อทองทองเหลืองหรือเปล่า แต่ที่คณะแปดเนี่ยเป็นเนื้อคล้ายๆเนื้อปูนจากอิตาลี คือรัชกาลที่ห้าเนี่ย พระองค์ทรงฉายภาพ สมเด็จพระวรรณรัตน์แดง ในทุกมุมเลย แล้วเมื่อไปอิตาลีก็รับสั่งให้ ปั้นรูปเหมือน ซึ่งยุคนั้นก็เป็นยุคต้นๆแล้วก็ปั้นมาจากอิตาลี อิตาลีนี่เขาปั้นไม่เหมือนเรานะฝรั่งเขาจะปั้นไม่ค่อย ไม่ครับเขาไม่วิวิสมาราเหมือนเราหรอก เขาจะปั้นกลโกลนเขาเรียกกลโกลน แต่เราดูแล้วขลัง แล้วเขาใช้สีบรอนซ์ สีบรอนซ์บรอนซ์ฝรั่ง พ่นมา โอเทียตมาที่อยู่คณะแปดนี้ก็เป็นสีบรอนซ์แต่ว่าเนื่องจาก ผ่านการผ่านเวลามาแล้ว ก็เลยไปถอดพิมพ์ ถอดพิมพ์แล้วก็เราก็ปัจจัยน้อยท่าน ภาระเยอะปัจจัยน้อย ก็เลยทำเป็นเนื้อโลหะ ยี่สิบสามองค์ แล้วก็มาคิดว่าต้นฉบับเป็นเนื้อ เป็นเนื้อเป็นเนื้ออะไรเป็นเนื้อปูน อิตาลีก็เลย มอบมาให้คุณประชัยเลี้ยวไพรัตน์ ที พี ไอ ซึ่ง จะมีความชำนาญเรื่องปูน ให้เจ้าหน้าที่วิเคราะห์แล้วหล่อ ดังภาพที่ท่านเห็นเป็นสีทอง ท่านเห็นเป็นสีขาวๆเนี่ยยังไม่ได้พ่นนะแต่ว่าเสกซะก่อน เดี๋ยวจะไม่ทันการ เพื่ออะไรท่าน เป็นสังฆบูชา ท่านทั้งหลายจำไว้นะ ใครดูแล้วก็ฟังแล้วก็จำไว้อาตมาทำไปเป็นเป็นสังฆบูชา เพราะสมเด็จพระวรรณรัตน์แดงเนี่ย ไม่รู้นะ อาตมาว่า อาตมามีความเคารพนับถืออย่างอย่างซาบซึ้ง แล้วก็ได้ค้นสืบค้นประวัติความจริงไม่ค่อยได้สืบค้นแล้วท่าน มีคนเอามาให้เอาทำจริงๆนะ เอออะไรที่เราไม่เคยรู้เนี่ยอาตมามันจะมีคนเอามาให้อะ แล้วก็ที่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 เป็น โลหะเนี่ย ที่ท่านเห็นเนี่ย ยี่สิบสามองค์ ตอนนี้ก็เหลือยี่สิบสององค์ อาที่เป็นปูนนะก็มีเท่านี้ยังไม่ได้นับท่าน บอกท่านตามตรงว่าไม่ได้นับ สร้างเท่าที่ได้ก่อนถามว่า ถามนะ เดี๋ยวใครจะ มาเข้าใจอาตมาผิดจะจำหน่ายองค์เท่าไหร่บอกไม่จำหน่าย ท่านจำไว้นะฮะ อาตมาไม่จำหน่าย ไม่ได้มีจุดประสงค์ว่า เอ่อ จะอะไรฮะ จะนำกำไรมา มาทำสิ่งนู้นสิ่งนี้แล้วก็ขอให้จำไว้ว่า ถ้าอาตมาเป็นผู้ดำเนินการก็จริง แต่ถือว่า เอ่อเป็นของกลางของของของคณะกันแล้วกันเอา ไม่อ้างใครแล้วท่าน ก็ในเมื่อเราเจอท่าน แล้วก็จัดพิธีสวดตามแบบโบราณ ที่ท่านเห็นอยู่นี่แหละสวดเอาจริงเอาจังท่าน แล้วจะ มอบให้ใครยังไม่รู้ แต่ ถ้า ซ่อมคณะแปดซึ่งเก่าแก่แล้ว ถ้าใครทำบุญก็ก็ เชิญเอาไปบ้านแต่ต้องมีความเคารพนับถือจริงจังนะ ไม่ใช่รุ่นแรกอาตมานะท่านนะ การสร้างพระนี่ไม่เอาตัวตนไปต่อรอง อาตมาไม่เอาตัวตนไปต่อรอง เอาพิธีกรรมเป็นหลักตั้ง เราจะซ่อมคณะแปดเพราะว่านานแล้วไม่ได้ซ่อมแล้วคนราคาก็แย่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่มีจุดประสงค์ ที่จะจำหน่ายองค์ละเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เท่านั้น ภาษาโบราณเขาเรียกว่าไม่ได้จำหน่ายพระเพื่อ ถ้าจำหน่ายพระแล้วมันก็ ก็ดีที่เรารู้จำนวนนะท่านไม่ว่ากัน เพราะว่าอาตมาก็เคยจำหน่ายเหมือนกัน จำหน่ายกับเขาเหมือนกัน <laughs> สมัยก่อนเนี่ยเอากำหนดราคาให้ดูต้นทุนดูพิธีกรรม แต่เฉพาะสมเด็จพระวันรัตแดงนี้ ไม่จำหน่าย เราตั้งใจให้เป็นมงคลเราเคารพท่าน เราเคารพท่านแล้วก็ ว่าพลนิมิตเขาก็สร้างเหมือนกันเพราะว่าพิมพ์นี้ว่าพลนิมิตมีอยู่ แต่ ฐานเขาไม่ได้จำลองเขาไปเพิ่มฐานเนี่ย หลวงพ่อไพฑูรย์ เป็นชั้นสามัญชั้นล่างก็เริ่มใส่ เพราะว่าวัดพลนิมิตเป็นวัดของสมเด็จพระวรัตแดงท่าน รัชกาลที่ห้าสร้างถวาย แล้วก็เป็นการ ตั้งชื่อ ให้กับโยมบิดามารดาของท่าน บิดาชื่อโพแม่ชื่อนิ มารดาชื่อนี้ก็เลยเป็นโพธินิมิต เป็นวัดมหานิกายที่เป็นมหาสีมาราม เหมือนกับวัดราชบพิตรวัดราชประดิษฐ์วัดเบญจมาบพิตร นั่นแหละ ให้เข้าใจตามนี้ เพราะฉะนั้นจะไป ว่าโอ้โหสร้างพระเพื่อจะจำนงจำหน่ายอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ นะแล้วจะมีความพอพอเริ่ม ถอดพิมพ์ได้เสร็จจิตใจมีความสุข จิตใจมีความสุขมากท่าน บอกพระสงฆ์ สวดให้อารมณ์โปร่งเปลวเขาเรียกโปร่งเปลวให้อารมณ์มัน โปร่งโปร่งเปลวเขาอะไรเขาเรียกโปร่งเปลว อ่าสวดให้ถูกต้อง แล้วเดี๋ยว เอ่อถ้ายังไม่ยังไม่ได้มอบให้ใครนะใครยังไม่มาเจอก็ จริงๆก็มีการสวดประจำอยู่แล้วท่าน ตำรับตำราก็มีอยู่แล้ว แล้วอาตมาก็เรียนการสวดมา หลายสำนักอะว่างั้นก็เถอะวัดสุทัศน์วัดมหาธาตุเนี่ยเอา ก็ถ่ายทอดตำราสวดให้กับพระรุ่นน้องรุ่นรุ่นลูก ไปถึงนครสวรรค์นู่นนะท่าน เพราะฉะนั้นก็ขอให้เข้าใจว่าที่การสร้างนี้เป็นการบูชาสังฆคุณ สมเด็จพระวันรัตแดง สีลวฑฺฒโน อดีตเจ้าวาดวัดสุทัศน์รูปที่สามซึ่งมีอุปการะคุณมาก และเป็นผู้ที่ นิมิตค้นพบ นิมิตพระสุนทรีวาณีที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย ที่บอกว่าเป็นพระนางสุรสวดีเป็นเทพีแห่งเอ่อ ใช้เทพีไม่ได้ท่านใช้คำว่าวาณี แปลว่านางฟ้านะ ใครที่เป็นเขาเขียนว่าใช้ว่าคำว่าเทพีเนี่ยหรือเทวีเนี่ย เขามีความหมายว่าเป็นมเหสีนะ <coughs> ขอให้นักวิชาการบางคนนึก นักในพระเครื่องบางคนให้ใช้คำว่าเป็นวาณีคือนางฟ้าได้แก่พระไตรปิฎก เราไปดูความหมายเชิงวิชาการแล้วก็พระสุนทรีวาณี ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย ออองค์ใหญ่ขนาดเนี้ยอาตมาสร้างสิบสามองค์นะ ปีที่สร้างก็ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้าท่าน ปีที่สร้าง เป็นองค์ใหญ่แล้วประดับเครื่อง พระสตาภรณ์ ให้เป็นที่ศรัทธาเริ่มใส รับมอบไปวัดต่างๆหลายวัด เช่นวัดไร่ขิง วัดทางภาคใต้หลวงพ่อทอง สุราษฎร์ธานีมั้งท่านก็จำเริญพระคาถานี้ เอ่อ ปัจจุบันนี้องค์นี้ก็อยู่ที่คณะแปด ก็ เป็นสมบัติของวัดไป แล้วก็ให้โยมอธิษฐานเป็น คนเขียนยันอธิษฐานจิตเนี่ย อาตมาว่าหลายๆแสนต้องการกระแสจิตจากญาติโยม เพราะฉะนั้นก็ บอกท่านผู้ชมทั้งหลายได้เข้าใจ ว่า ได้ถวายเป็นสังฆคุณเพราะว่ามาอยู่วัดสุทัศน์ ก็สร้างด้วยความกตัญญูกตเวทีด้วยความเลื่อมใส ส่วนประวัติอื่นๆนั้นเป็นเรื่องที่ เยอะแยะมาก แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งท่านถึงแก่กรรมไปแล้วอธิบดีกรมศิลปากรเก่าๆนะคนโบราณโบราณก็เล่า เรื่องวัดสุทัศน์ให้อาตมาฟังเยอะแยะ ยิ่งเกี่ยวกับ สมเด็จพระวรรณรัตน์แดงสมเด็จพระสังฆราชแพร ซึ่ง อาตมายังไม่เกิด ก็ได้มีโอกาสรู้ได้สัมผัสประวัติ เพราะฉะนั้นก็ เล่าให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังตามนี้